ผู้ลี้ภัยที่ได้รับวีซ่าจากซึงิฮาระ พวกเขาใช้เส้นทางผ่านรถไฟทรานส์ไซบีเรียจากลิทัวเนียข้ามไปรัสเซีย จากนั้นขึ้นเรือไปยังท่าเรือทัสึรุงะที่ประเทศญี่ปุ่น บางคนเลือกพักที่นั่นชั่วคราวก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย หรือปาเลสไตน์ เส้นทางนี้ช่วยให้พวกเขารอดจากเงื้อมมือของนาซีเยอรมัน การกระทำของเขาในครั้งนั้น สามารถช่วยชีวิตผู้ลี้ภัยชาวยิวราวๆ 6,000 คน ผู้ลี้ภัยที่รอดชีวิตบางคนออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนั้นพวกเรายืนรอรับเอกสารหลายพันคน เรามองเห็นเขาทำงานอย่างไม่หยุดในห้องนั้น หน้าต่างที่ดูเหมือนเป็นกำแพงที่กั้นเราเอาไว้ มันกลับกลายเป็นประตูแห่งความหวัง ตอนที่ผมได้รับวีซ่าฉบับนั้น ภายนอกพวกคุณอาจจะมองว่ามันก็ดูเหมือนเป็นกระดาษวีซ่าทั่วๆไป แต่สำหรับผมแล้ว มันคือตั๋วแห่งชีวิต ผมจูบกระดาษใบนั้น และนั่นคือสิ่งเดียวที่บอกว่าชีวิตของผมยังไม่จบสิ้น